สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาที่พระธาตุนาดูนนะครับ พระธาตุนาดูนพาทุกท่านมา ทำบุญนะครับสักการะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนก็คงจะทราบดีนะครับ พระธาตุนาดูน ก็จะมีคนมาถ่ายภาพ ประจำครับ หยอดอ่ะเอาถือเอาดอกไม้อ่ะหยอดหยอดอ่าเอาดอกไม้เอาดอกไม้กับยาย ธูปเอาธูปเทียนน้ำแม่ นะครับก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมา เยอะเลยนะครับ ไปพระธาตุนาดูนวันนี้เป็นวันหยุด
ลุง ลุงชิมครับ อันนี้มันเป็นลูกอะไรอ่ะ
อืมเดี๋ยวดูยายดูยายเซียมซีก่อนว่ายายจะได้ตัวไหน
อันนี้ทำยังไงอ่ะ
ดูยายก่อนยายได้ตัวไหนเดี๋ยวจะไปซื้อเลข
นี่พอแล้ว
ออกแล้วบ่
เออ อืม
สาม เอาไหมเอานี่สามสามตัวเลข เอานะครับสาม
ให้เขาเอาสามทีเหรอ
อืม สามอะไร แล้วขอโชคกับแม่นะครับงวดนี้นะครับจะไปซื้อจริงๆนะครับได้ตัวไหน อ๋อเอา เจ็ด สามเจ็ด นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับเดี๋ยวผมจะเสี่ยงเซียมซีนะครับก็พึ่งพาบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็หวังว่ามาวันนี้นะครับพาคุณแม่มาทำบุญนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับจะลองใช้ เซียมซี นะครับเพื่อไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเดี๋ยวเราไปลุ้นแล้วเราก็ไปหากันนะครับว่า จะมีหรือไม่มีสำหรับเลขตัวนี้เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับสาธุ โอ้ ออกมาสองตัวพร้อมกันนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ออกมาสองอันนะครับสองเลขแค่นี้น่าจะพอนะครับคอยดูลุ้นนะครับว่า ตัวไหนนะครับ ที่ได้นะครับ โอ้โห สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์สามตัวเลยนะครับ หนึ่งสี่สามนะครับหรือผมจะเอาเป็น สามหนึ่งสี่แล้วกันนะครับสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ สามหนึ่งสี่นะครับสามหนึ่งสี่ตัวที่ได้นะครับน่าเข้ากับวันแห่งความรักพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปหานะครับหนึ่งสี่นะครับ วาเลนไทน์นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมออกไปดูตัวเลขด้วยกันนะครับสำหรับสามหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่ ถ้าเกิดจับมาอย่างนี้ก็จะเป็น หนึ่งสี่สามนะครับ ตรงกับทะเบียนรถผมเลยนะครับสามสี่ห้าสอง อืมก็เอาตัวนี้นะครับสามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่นะครับเดี๋ยวสามหนึ่งสี่นะครับเดี๋ยวเราไปหากันนะครับสามหนึ่งสี่ย้ำนะครับว่าเป็น ความเชื่อนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับเดี๋ยวไป หากันว่าสามหนึ่งสี่จะมีไหม มันหลายคนผมอยากซอยสุคนอยู่
อ่า
อยากซอยสุคนอยู่แต่ว่า
เอาเอาตัวที่มันตรงตรงก็ได้จ้า
เนาะมันหลายคนอยู่ สามหนึ่งสี่
ผู้ใดตรงก็เอาผู้นั้นละ
สามหนึ่งสี่
มีอยู่จ้า มีใบเดียว
หนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่
มาตั้งไปมักเลขวันวาเลนไทน์เถอะเนาะ
บ่เอาไว้ดอกปลาดาว
จากแล้วมันเสี่ยงได้สามหนึ่งมันเสี่ยง
ใบ ใบนี่นี่ เสนอขายตั้งเมื่อวานนี่เขามาเอาก็เลยเอาใส่กระเป๋าไว้นี่
สามหนึ่งสี่นะครับ ไอ้ท่านผู้ชมนะครับ
เขาเลยคือเขาเลขดังค่ะแค่
อืม
กลับด้วยจ้า
เสี่ยงซี เอ็ม ซี ได้นะครับสามหนึ่งสี่กับเก้าสองงวดที่แล้วผมก็ซื้อนะครับ
อืม
สี่หนึ่งสามเอาวะ
นะครับ
เอาหนึ่งสี่สามไปด้วยไหม
กลับด้วยเอาน้ำมันนี่
โอ้สามหนึ่ง
กลับด้วย ลดแต้มหนึ่ง
มันหลาย
กลับหนึ่งใบจ้า
อุ้ยมันหลายใบแล้ว อืมกระเด็กหน่อยอยู
เอาสามสี่หนึ่งนะมั้ง
่ เอาเอาคนละใบเอาผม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 ไม่อยากทำลายลำใจเอาคนละใบนะเอาสามหนึ่งสี่นั่นเตียวหนึ่งสี่
โลด
ผมเบิ่งหนามันก่อนเบิ่งหนามันก่อน
เอานี่สามหนึ่งสี่ใบหนึ่ง
รถเด้อล่ะยับเข้ามาได้ได้แน่ยันรถ
โอ้อันสี่หนึ่งสาม
เอา
กลับด้วยกลับ
มันได้เลขสามหนึ่งสี่นะครับ
กลับให้แน่น่ะนะ
โอ
ว่ากลับตับ้แตก
มันจึงได้เนาะมันก็ได้ตัวนี้ใส่ตัวนี้เอา นี่แหละครับเอาท่านผู้ชมเอาเอาไหนๆก็ มาทำบุญกับแม่เนาะครับมาทำบุญกับแม่
ในกระเป๋า
มา
เอามันเก็บไว้อยู่สิเมื่อวาน
มาทำบุญกับแม่นะครับก็
กลับจากใบนะจ้าเนี่ย กลับให้สี่ห้าใบพอดีเนี่ยรวมกันแล้วแดงคนละ
โอ้ เอาเอาตรงนะครับอย่าไปสั่นเถอะครับผมเอาตรงเนาะครับ
คนใหม่อยู่นะ อุ้ยบัตรที่ออกตัวกลับพอดีว่าโอ้ยใบที่ห้า
<laughs> มันจะบ่มีเงินค่าน้ำมันรถกลับบ้าน มันยากกับค่าน้ำมันรถนี่แหละ
ขายยัง ขายเมื่อวานขายไป
สามหนึ่งสี่
ปลาดาวเอาดึงไปหลุด
อ่ะ สามหนึ่งสี่
สี่หนึ่งสามสี่หนึ่งสาม
เอา เจ็ดสามมีบ่นี่
มีอยู่ค่ะ
ใบเดียว
โอ้ย
สาม
ทีเดียวป่ะจ้า
เอาใบเดียวครับ
น้ำแน่จ้าน้ำแน่
ผมซ้ำซ้ำนั่นแหละครับซ้ำนั่นแล้ว
เอาเพิ่นก็ได้ เอาเนี่ย
เออเออ
เอา
ขายน้ำมูเนี่ย
เอาเอาเอาขายน้ำมูแน่เอา
เป็นหยังจ้าเพิ่นก็ได้
เออ โอเคนะครับทั้งหมดห้า
ห้าใบ
ห้าใบเนาะ อ่านะครับนี่ สามหนึ่งสี่มันตรงวันวันวาเลนไทน์นะครับผมไม่ได้ mark เลขนะครับบังเอิญดันไปเสี่ยงเซียมซีได้สามหนึ่งสี่นะครับ โอเคนะครับผมพูดจริงผมซื้อจริงนะครับท่านผู้ชมอาจจะซื้อตามผมไม่ไหวนะครับผมบอกเลยนะครับ การลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงนะครับ สามหนึ่งสี่ โอเคนะครับ
โชคจากนาดูนจ้า
โชคจากน่าดูเนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวจะจำ สุกคนเลยครับ